ผมนี่เป็น เส้นโลหิตในสมองตีบบ้างนะครับคุณหมอว่าต่อไปจะเป็นอัมพฤกษ์
ครับ
ผมก็เลยไปกินยาโรงพยาบาลประจำ
ครับ
แต่ทีนี้เมื่อได้กินผลิตภัณฑ์เนี่ย รู้สึกดีขึ้นตรงนี้มันปวดนะครับตรงเอวนี่ด้านขวาปวด
ครับ
นะนอนลงไม่ หลับ นะครับทีนี้พอกินผลิตภัณฑ์นี้จากที่หลานเราไปให้
ครับ
เมื่อมันกินแล้วนี้ลักษณะการปวด ต่างๆมันลดลง
ลดลง
ครับ
แล้วกินตอนไหนบ้างครับ
กินตอนเช้าครับและตอนเย็น
ตอนเช้า แล้วตอนเย็นกินแล้วอาการปวดหลังนี่ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นครับตรงนี้ไม่ปวดเมื่อก่อนปวด
ตอนนี้ ปวดเดินแทบว่า
นอนลุกขึ้นนี่จะปวด เดี๋ยวนี้
อันนี้เรื่องจริงไหมพ่อเนี่ย
จริงเลยครับ
ไม่ได้มีใครมาจ้างมาพูด
ไม่มีใครหรอกผมอยากดูว่ามาจ้างไม่ได้
ไม่มีเลย จริงเรื่องจริงเนาะ
ครับ
ครับผมก็ผลิตภัณฑ์2ตัวนี้เนี่ยกินมานานกี่วันกี่เดือน
ไม่ หมดสองอันนี้เขาเรียกว่าชุดหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
ผมหมดสองชุดเช้านี้
ดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
ครับก็เลยเอาประสบการณ์จริงเนี่ยมาเล่าให้กับทางบ้านฟัง
ครับผม